2อัน
อย่างนี้ไปกันเขาไม่ได้เหรอครับ
ไม่กันเลยครับอันนี้ได้เลย
ได้ด้วย
ยื่นเลยครับก็ยื่น
เพราะการบ้านนี่บางทีกันได้
ใช่ครับแยกใช่ครับ
อันนี้กันไม่ได้
กันไม่กันเลยฮะเพียงแต่ว่าแต่ถ้าเข้ามาเนี่ยสมมติเขา ยกตัวอย่างนะถ้าเขาจากสิ่งแวดล้อมจะมาไฟฟ้าเงี้ยยกตัวอย่างนะครับมันคนละเรื่องเลยไงเพราะฉะนั้นรายวิชามันก็จะต้องเรียนเพิ่มอีกเยอะ แต่ขั้นต่ำเนี่ยเขาบอกว่า35แต่ถ้ามีตรงไหนเนี่ย ก็ถ้าจำเป็นก็ต้องเรียนเพิ่มตามที่ภาควิชากำหนดว่า จะต้องเรียนแต่จริงๆแล้วอาจารย์ก็คงจะเดาได้ว่า มัน หลักสูตรเรามา140หน่วยกิต วิชาปีหนึ่งไปแล้ววิทยาศาสตร์ไปแล้ว20กว่าหน่วยกิต นะ21หน่วยกิตนะครับแล้ว Gen 1ไปแล้วอีก30หน่วยกิตใช่ไหมแล้วถ้าเกิด บวกนู่นบวกนี่ที่เป็น Basic Engineering ของเราไปอีก10กว่าหน่วยกิตเพราะจริงๆก็จะเหลือ ไม่เยอะนักเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้อาจารย์ก็ให้คำแนะนำเด็กได้นะครับบอก เรียนเรือเสร็จแล้วมาเอายานยนต์หรือว่ามาเอาเครื่องกลใช่ไหม
ก็เรียนอันเก่าไปก่อน
ครับใช่ครับก็เป็นอีกทางหนึ่ง
แล้วเกรดล่ะ
ที่ผ่านมาเกรดก็นับใหม่เลย นับ
ตามหน่วยกิต
ตามหน่วยกิตอันใหม่แล้ว
อ๋อเอาของที่เรียนมาแล้วมานับตัวใหม่ของใหม่ที่เรียนตาม
ของเก่าก็จบไปแล้ว แล้วของใหม่เนี่ยก็มาดูภาควิชาจะเป็นคนกำหนดว่าจะต้องเรียนกี่วิชา นะครับ ที่ผ่านมาก็จะมีของสำรวจมาโยธาอุตสาหการมาโยธาเนี่ย จะเยอะเพราะเขา ต้องการใบกวนะครับ
แล้วเกรด คิดเฉพาะวิชาใหม่ที่เขาเรียน
คิดเฉพาะวิชาใหม่แต่ไม่มีเกียรตินิยม ไม่มีเกียรตินิยมฮะ
ใบปริญญาสองใบ
ก็เป็นได้เป็นใหญ่ใบหนึ่งไม่คือได้ไปแล้วหนึ่งอันไงก็จะได้อีกหนึ่งใบ
ชื่อเดียวกัน ชื่อเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเพราะมันคือวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต
ก็ใช่ไงแต่เขาจะไปขอกวได้ไงอาจารย์
แค่ทรานสคริปต์ต่างกันเพราะหน้าตาใบปริญญามันก็เหมือนกันทุกอย่าง
ก็ ใบปริญญาก็สมมติอาจารย์สมมตินิสิตจบปี54ใช่ไหมฮะแล้วมาเรียนต่อเอาปริญญาใบที่2แล้วจบปี56ปี56ก็ได้อีกใบไง
แต่ใบเหมือนกันเพียงแค่ปีไม่เหมือนกันแค่นั้น
ก็เหมือนกันก็ปีต่างกันไงก็เพราะของคณะเรามีแต่วิศวกรรมศาสตร์เราไม่มีบอกว่าสาขาอะไรแต่ทรานสคริปต์ที่อาจารย์เอาไปเนี่ยเอาไปยื่นขอสภาวิศวกรเพื่อขอใบประกอบวิชาชีพได้
ใช่ จะเป็นทรานสคริปต์ต่างหาก
นะครับหรือไปทำอะไร
แล้วถ้าภาค ที่สองที่เขาจะเรียนต่อเขาไม่ต้อนรับอ่ะ
กันไม่ได้
ก็กันไม่ได้ก็ทำไมจะไปกันเขาล่ะครับเหตุผลคืออะไรครับต้องถาม
ไม่ก็คำถามคือถ้า
ไม่ต้องฟังเหตุผลนะใช่ไหม
เพราะว่าอย่างตอนที่อย่าง
จริงๆแล้วประเด็นของมันก็คือว่าประเด็นของมันนะครับก็คือว่าหนึ่งการย้ายภาคเนี่ยการย้ายสาขาเนี่ยมันต้องดูที่นั่งด้วย คือไม่ใช่ว่า เราอยากจะรับก็รับใช่ไหมครับต้องมีเหตุผล คือไม่ใช่บอกว่าที่นั่งเต็มแล้วใช่ไหมแลบเนี่ย อย่างไฟฟ้าเนี่ยโต๊ะแลบมันตายตัวอยู่แล้วเครื่องกลอะไรก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้ามันมีที่ว่างใช่ไหมแล้วภาคยินดีรับ ก็ได้เงี้ยใช่ไหมฮะแต่นี้ ใช่ไหมครับอันนั้นคือเราเป็นการให้โอกาสทางการศึกษา ไอ้นี่ก็เหมือนกันการที่ทำปริญญาใบที่สองก็เหมือนกันภาควิชาก็ต้องพิจารณาว่าถ้าภาควิชาบอกเต็มไปหมดแล้วใช่ไหมครับเอายกตัวอย่าง ปิโตรเลียม ปิโตรเลียมเนี่ยรับได้20คน ใช่ไหมฮะ ท่านทุกคนบอกว่าจบเคมีจะเอาปิโตรเลียมอีกใบหนึ่ง มีที่ไหม ใช่ไหมถ้าไม่มีที่ก็ต้องบอกไม่มีที่ไงอาจารย์ใช่ไหมมัน
นั่นหมายความว่าก็ยังต้องให้เครดิตกับภาคอยู่
ก็ต้องมีเหตุผล ก็ใช่ใช่ครับภาค
แสดงว่าเรียนปริญญาใบที่สองก็ไม่ได้ถ้าจะไปเอาปิโตรเลียม
คือ
ถ้าปิโตรเลียมไม่เปิดรับ
ก็ต้องถามปิโตรเลียมนะครับตรงนี้ว่าปิโตรเลียมเพียงพอไหมมีพื้นที่ไหมนะครับที่จะรองรับถ้าเขาบอกว่าเขารับได้ ก็คือภาควิชารับ ใช่ไหมครับ ก็จะเหมือนกับย้ายสาขาเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าย้ายสาขาเนี่ยได้ปริญญาใบเดียว ปริญญาสาขาเนี่ยปริญญาใบเดียวแต่อันนี้เนี่ยเขาจะได้อีก ใบหนึ่ง
ทีนี้ก็อาจเป็นไปได้ว่าเขาไปเรียนวิชาหนึ่งได้พอเรียนวิชาที่สองไม่ให้เรียนเพราะว่าเต็ม แจ้งความจำนงว่าขอเรียนปริญญาบัตร ใบที่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับถูกต้องแต่ แมวไม่คุยต่อเดี๋ยวคุยแล้วเดี๋ยวมันบอกเป็นวิธีไอ้พวกอาจารย์ยิ่งชอบรักเด็กกันอยู่อาจารย์ก็จะบอกวิธี
ขอบคุณอาจารย์มานะอาจารย์ปุ๊กนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอไปที่session ต่อไปก็คืออาจารย์พิษณุกับอาจารย์ไพโรจน์นะคะ ก็คือจะเป็นแนวคิดต้นแบบของอาจารย์ค่ะพี่
ผมมีเรื่องนิดนึงครับผมอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการสอบนิดนึงไม่รู้นอกหัวข้อไหมพอดีเพิ่งมาทีหลังคือผมอยากจะทราบว่า มีการเคยชี้แจงไหมครับว่าระเบียบปฏิบัติของเด็กเวลาเข้าห้องสอบเนี่ยเป็นไงคือในฐานะที่เป็นกรรมการสอบนี่รู้สึกว่าแบบโอ้โหแย่มากเลยเช่นไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงไม่ได้ดูที่นั่งสอบเข้าเป็นห้องสอบลืมบัตรนิสิตลืมนู่นลืมนี่วิ่งเข้าวิ่งออกซึ่งผมงงอ่ะบางทีว่าเอ๊ะคุณอยู่ถึงปี4นี่คุณยังไม่รู้ว่าปฏิบัติตัวยังไงหรือ ใช่ไหมครับผมก็เลยฝากตรงนี้ว่าควรจะต้องมีทำความเข้าใจหรือเปล่านะฮะในเรื่องชี้แจงเพราะไม่งั้นรู้สึกว่ามันสับสนมากอะแล้วบางคนนี่ก็ครึ่งชั่วโมง15นาทีก็ยังไม่เข้าใช่ไหมครับเรื่องนี้ ไม่ทราบมีการดำเนินการอะไรหรือเปล่านะครับ
ไม่มี คือ เห็นด้วยแต่ว่าตอนนี้เราเมื่อก่อนเรามีมีเดียอยู่ที่ลานเกียร์ที่เป็นจอค่ะ อยากจะให้ เราเตือนเด็กตามฤดูกาลอย่างเช่นฤดูสอบ คือคล้ายๆเหมือนสะกดจิตเด็กไปด้วย คืออยากจะให้เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะถึงเวลาเพราะว่าเด็กส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องนี้จริงๆเวลาค่ะ
ก็จะรับไปประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเผื่อว่านิสิตอาจจะไม่ทราบนะคะค่ะ
เดี๋ยวขอครับขออนุญาตเรื่องหนึ่งครับพอดีเรื่องที่สร้างความวุ่นวายกับภาคโยธามากที่สุดตอนนี้ก็คือเรื่องเด็กจะจบซัมเมอร์และขอรับปริญญา นะครับตอนนี้เด็กวิ่งป่วนเลยครับทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งอะไรเพื่อให้อาจารย์ออกเกรดในวันที่เขาสอบ final เพื่อส่งเกรดแล้วทางเราก็ไม่รู้จะเกรดนั้น official ไม่ official อย่างไร แล้วบอกว่าแล้ว ฝ่ายวิชาการให้เช็คจบภายในวันนี้ตามจดหมายที่ส่งมา ไม่งั้นเด็กไม่มีโอกาสได้รับปริญญา เพื่อจะส่งมหาวิทยาลัยให้ทัน นะครับแต่ขนาดบางวิชาอย่างฝึกงานเนี่ยไอ้ใบ CR ที่ให้อาจารย์กรอกยังไม่มาที่อาจารย์เลย อยากทราบว่าปัญหาเฉพาะหน้าอันนี้เนี่ยจะแก้ไขยังไงครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมก็บอกไปนิดหนึ่งมีสองประเด็น เมื่อกี้ตอนก่อนที่อาจารย์เข้ามาเนี่ยบอกว่าที่ฝ่ายวิชาการก็เป็นห่วงเรื่องการจบของนิสิต ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็เริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยต้นปีการศึกษามาเราก็จะเอาคะแนนของนิสิตเนี่ยครบ3ปีเนี่ยส่งไปที่ภาควิชา เพื่อให้ภาควิชาเนี่ยติ๊กก่อนเพื่อที่ถ้าพอได้คะแนนปี4มาก็จะติ๊กจบได้ง่ายนะครับนะอันนั้นเป็นประเด็นที่1ก่อนเรียนว่าเราทำอะไรส่วนประเด็นของการกำหนดเวลาเนี่ยเป็นการกำหนดโดยมหาวิทยาลัย ไม่ใช่เราเป็นคนกำหนด มหาวิทยาลัยเป็นคนกำหนดว่าจะต้องส่งณวันไหนนะครับทีนี้ถ้าเด็กเนี่ยที่จะจบ แล้วไปลงซัมเมอร์ใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยเด็กควรจะต้องรู้ ว่าการสอบซัมเมอร์เนี่ย วันสุดท้ายที่เขาจะสอบกันเนี่ยก็ประมาณ20กว่า แล้ว20กว่าเนี่ยเกรดจะต้องส่งมาที่คณะ คณะจะต้องส่งเข้ากรรมการ <laughs> แล้วก็เวียนไปที่สทปสทปก็จะส่งใบ CR 65ถ้าจำไม่ผิดใช่ป่ะใช่ป่ะแต่ว่ากลับมาที่คณะเพื่อให้คณะไปให้ภาควิชาตรวจสอบขบวนการมันกินเวลาไปตลอดเวลาไปตลอดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาจารย์ไม่ให้คำแนะนำเขานะครับก็ คงก็ต้องบอกว่าเขาก็ต้องรับสภาพนะว่ามันเดินหน้าไม่ทันเขาก็ต้องรู้ว่าเขาก็ไป ถ้าเป็นปีนี้ เขาสามารถจบได้ นะครับนะจบปีการศึกษานี้นะครับ ได้ทรานสคริปต์ถูกต้องไปสมัครงานได้ทำงานได้แต่19-20 กรกฎาคมขึ้นไปรับปริญญาพร้อมเพื่อนไม่ได้ ก็จะมีประเด็นตรงนี้ขึ้นมาสำหรับปีนี้นะครับ
งั้น แต่เหมือนกับว่าฝ่ายวิชาการพยายามให้ความหวังเด็กว่าถ้าอาจารย์ส่งเกรดของอะไรมาภายในวันที่ 29 30 แล้วให้เช็คจบภายในวันที่ 31 ทันเนี่ย มันจะเกิดกรณี2มาตรฐานที่เด็กบางคนได้รับบางคนไม่ได้รับปริญญาอะไร หรือว่าทางคณะวิศวะประกาศให้แน่นอนไปเลยว่าเด็กที่จบซัมเมอร์เนี่ยไม่มีสิทธิ์รับปริญญาไปเลยจะได้จบประเด็นไปครับ
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ครับมันเกินผมว่าเกินอำนาจของเรา เราก็บอกได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่มหาลัยกำหนดก็คือวันที่31พฤษภา ที่ถ้าส่งมา แล้วทันวันที่1คนคุมกฎจริงๆไม่ใช่ผมฮะนั่งอยู่ตรงนั้นครับ อาจารย์นิสาชนครับ
เพิ่มนิดหนึ่ง
เพราะเอกสารทุกอย่างถ้าไม่ถึงมืออาจารย์นิสาชนภายในวันที่1ทุกอย่างจบครับไม่ใช่เรานะไม่คือมันทำงาน คือแต่ละคนเนี่ยก็ทำหน้าที่กันอยู่ภาคก็ต้องทำคือจริงมันเริ่มตั้งแต่อาจารย์ที่ปรึกษาที่จะต้องเช็คจบ แล้วส่งไปที่ภาคหัวหน้าภาคต้องเซ็นอีกทีหนึ่งหัวหน้าภาคเซ็นทีหนึ่งเสร็จมาที่วิชาการวิชาการต้องส่งไปที่คณะอีกทีหนึ่งเพราะมันเป็นขั้นตอนนะอาจารย์ใช่ไหมการแล้วมหาลัยบอกว่า ประกาศไปว่า summer แล้วไม่จบเราไป ตัดสิทธิ์เขาไปรอนสิทธิ์เขาอันนี้คงผิด คงทำไม่ได้ครับอาจารย์
เสริมอาจารย์มานะนิดหนึ่งคือที่ภาคก็มีปัญหานี้นะครับโดยเฉพาะเด็กฝึกงาน วิธีการที่เราบอกเด็กไม่ใช่บอกไม่ได้เป็นการรับประกันว่าเขาจะ รับปริญญาได้หรือไม่ได้เราบอกอย่างว่าถ้าคุณเข้า status นี้เมื่อไหร่นั่นคือคุณมีความเสี่ยง ที่จะไม่ได้รับปริญญาในพระราชทานปริญญาบัตรในคราวนั้น คือบอกว่าเขาเสี่ยงไม่รับประกันใดๆทั้งสิ้น นะครับดังนั้นทั้งหมดเด็กต้อง คิดเอาเองคือเด็กพยายามโยนความเสี่ยงนี้มาให้อาจารย์ คำถามผมโยนกลับไปซะ อย่ารับนะครับเหมือนกันกับเรื่องอาจารย์ที่ปรึกษาเมื่อกี้ คือเมื่อเพลินย้อนกลับไปนิดนึงเพลินมีเด็กที่มาเข้าภาคแล้วเขาก็ เข้าไม่ได้แล้วเขาก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วเขาก็ เพลินผมอยู่ที่ห้องเขาก็เลยมาถามผม ผมก็งงเหมือนกันอยู่ดีไม่มาถามเรา ถามว่าอาจารย์ให้คำปรึกษาได้ไหมว่าถ้าเขาจะขอลงทะเบียนวิชาของ IE เนี่ยในเทอมหน้า ผมก็บอกว่า ไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครการันตีว่าภาค IE จะรับเขา ดังนั้นถ้าคุณจะลงก็เป็นความเสี่ยงของคุณเอง ถ้าคุณไม่ลงก็เป็นความเสี่ยงของคุณอีกคุณต้องรับผิดชอบชีวิตตัวคุณเอง ดังนั้น แจ้งเขาอย่างนี้ครับเพราะว่าถ้าไม่แจ้งอย่างนี้ความเสี่ยงมันจะตกมาที่อาจารย์และอาจารย์ก็จะ suffer ตลอด ไม่รู้ว่าพอใจหรือเปล่าคำตอบนี้ ที่รับรองความเสี่ยง เนี่ยนี่คือการให้คำปรึกษาเหมือนกับหุ้นนะฮะ
คือเดี๋ยวนิดหนึ่งฮะคือจริงที่ <laughs> คือจริง อยากให้อย่างนี้ครับคืออาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยอยากให้ช่วยดูแผนการศึกษาเขา ว่าถ้าสมมุติว่า ฟิสิกส์1 2ไม่ควรปล่อยมาให้มาถึงจนปีสุดท้าย อาจารย์ที่ปรึกษาน่าจะต้องบอกเขาบอกว่ารีบไปลงก่อนนะ รีบไปลงก่อนนะจริงๆตอนนี้คือ พอเราปล่อยเขาเนี่ยเขาก็มาลงเขาบอกเขาต้องไปลงวิชาหลักไปลงวิชาหลัก แล้วก็ไปลงฟิสิกส์ ซัมเมอร์อันสุดท้ายซึ่งท้ายสุดก็คือมันก็จะเกิดเคสนี้แล้วจะเป็นเงี้ยเยอะมากเลยครับก็คือติดแคลคูลัสกับฟิสิกส์ เทอมสุดท้ายซัมเมอร์แล้วเพื่อที่จะจบ นะตรงนี้ก็ ก็คงสอนเขาวางแผนอะว่าวางแผนไล่ไปซะดีๆซะ นะครับแล้วอันไหนที่เปิดได้เนี่ยไปลงเทอมต้นซะ อย่ามาลงเทอมปลายอันนี้สำคัญเลยเพราะถ้าวิชาไหนเป็นวิชาที่มีเฉพาะเทอมปลายนะของปี4เนี่ยไม่ควรจะต้องมีไม่ต้องระวังอะ เพราะถ้าวิชานั้นเป็นวิชาที่บังคับจบนะ แล้วเขาไม่มีนะ เสร็จเลยนะจบไม่ได้เลยนะอันนี้คือหน้าที่ของพวกเรานะครับ
ก็เสริมอาจารย์นะคะอยู่ที่คำนำเลยค่ะหน้าที่อาจารย์ที่ปรึกษา เล่มที่แจกนะคะอาจารย์
ขอบคุณค่ะก็งั้นเดี๋ยวขอ move ไป session ต่อไปนะคะก็ เดี๋ยวอาจารย์ไพโรจน์จะขอเริ่มก่อนนะคะเรื่อง อาจารย์พิษณุ ค่ะอาจารย์มีสไลด์หรือว่าอาจารย์ หรืออาจารย์จะพูดเลย
พอดี สัปดาห์นี้มีสัมมนาภาคข้ออ้างในการไม่ได้ทำสไลด์มานะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
ก็จะ แต่เตรียมมามีประมาณ8หัวข้อซึ่งคงสรุปเป็นสั้นๆแล้วก็ไม่จะพยายามไม่ให้ซ้ำกับสิ่งที่พูดไปแล้วนะครับแล้วก็แชร์สิ่งที่คิดว่าเป็นของที่ตัวเองทำแล้ว work กับของที่ตัวเองทำไม่แล้วไม่ work กับบางส่วนเนี่ยอาจจะเป็นคำถามเพื่ออยากจะดูว่าแต่ละท่านมีความเห็นอย่างไรบ้างนะครับจริงๆอันดับแรกสุดเนี่ยจริงๆคือเวลาจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยตอนแรกต้องยอมรับเลยว่าไม่ทราบเลยว่า จะต้องทำอะไรยังไงนะครับก็พยายามศึกษาจากอาจารย์รอบๆนะครับที่ คิดว่าน่าจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาที่ดีเช่นได้รับ feedback เงี้ยครับก็ แล้วก็ไปเจออันหนึ่งซึ่งประทับใจนะครับ มันก็ยังใช้อยู่จนทุกวันนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าคือจริงๆมันเป็นหลักในการเป็นกัลยาณมิตรนะครับเขาก็จะเขียนว่า1ทำตัวเป็นกันเองและน่ารักซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามัน work สำหรับผมคือถ้าเด็กรู้สึกว่าเราเป็นกันเองเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะกล้าเข้าหานะครับข้อ2คือน่าเคารพทีนี้น่าเคารพเนี่ยมันมีหลายแบบเช่นเรื่องตัดสินใจให้เขาได้มีความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้อาจจะเป็นส่วนตัวที่สะสมเองนะครับแล้วก็ ประเด็นที่3คือก็บอกว่าเขาต้องบอกว่าน่ายกย่องคือรู้ในสิ่งที่เขาจะถามอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมต้อง ไปหาทุกครั้งเลยถ้าเกิดมีปัญหาใหม่ๆนะครับอันนี้เดี๋ยวจะขยายต่อไปว่าผมทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็ อันที่4คือเขาบอกต้องเป็นคนที่พูดเป็น นะครับตรงนี้ก็ผมคิดว่าจะเป็นหลายหลายหลายท่านอาจจะมีปัญหาไม่เหมือนกันเพราะว่าบางครั้ง เราก็พูดไม่คนละแบบกันนะครับบางอันก็ถูกใจเด็กบ้างบางอันก็ไม่ถูกใจเด็กอันนี้ก็ trial and error ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับอย่างผมเชื่อว่าอย่างเด็กภาคคอมก็จะมีสไตล์การพูดแบบหนึ่งถ้าอย่างเด็กภาคอื่นก็ต้องพูดอย่างหนึ่งมันถึงจะโดนแล้วเขาเชื่อนะครับแล้วก็ อันที่1 2 3 4 5อันที่5เนี่ยครับคือเขาบอกว่าต้องเป็นคนอดทนฟังคนอื่น อันนี้คือ ที่ภาคผมจะเป็นเยอะมั้งครับเพราะว่าเป็นเรียนคอมจะ hyper ครับรวมทั้งเด็กเองด้วยต่างคนต่างไม่อดทนฟังกันคือ คุยกันไม่ค่อยจบประโยคแต่เข้าใจแล้วแล้วก็เลิกเลย อย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ตัวเองก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีมากแต่คิดว่าโตขึ้นทุกคนจะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็สังเกตดูรอบๆตัวเนี่ยอาจารย์หลายท่านก็เป็นดังที่ว่ามาหมดเลย นะครับก็แล้วก็ประเด็นที่6คือเป็นคนอธิบายได้ ตรงนี้เป็น skill หนึ่งเลยที่เราพยายามฝึกนิสิตตลอดเวลาแล้วก็แต่ในขณะเดียวกันในอาจารย์ร่วมๆกันเนี่ยผมจะตั้งข้อสังเกตเอาเองว่าอาจารย์หลายท่านเองที่เป็นนักให้คำปรึกษาที่ดีเนี่ยจะอธิบายดี นะครับซึ่งหลายๆท่านก็คงจะนึกถึงใครบางคนในใจแล้วล่ะนะครับว่าอ๋อท่านเนี้ยคือเป็น skill ที่อันหนึ่งที่ช่วยเราไม่ได้มากนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเขาจะบอกว่าห้ามนำเราไปสู่อบายมุข <laughs> หรือสิ่งที่ไม่ดีนะครับเขาบอกอันนี้คือหลักหนึ่งที่ผมพยายามใช้เป็น checkpoint ตัวเองว่าถ้าเรามองแบบนี้ออกเราก็น่าจะดีขึ้นนะครับแล้วอันนี้ก็ ผมก็พิสูจจากการที่ผมดูอาจารย์ที่ผมรู้สึกศรัทธาด้านการให้คำปรึกษาแนะนำเนี่ยจะตรงมากเลยเป๊ะเลยอาจารย์ทุกท่านจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับคือพูดเข้าใจได้รู้ในเรื่องที่เราจะถามนะครับบุคลิกนิสัยน่าเข้าใกล้เป็นกันเองพูดจาดีอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่เคยแนะนำประเภทคุณก็โกงส่งมันไปเลยอะไรเงี้ยนะครับคำพูดเหล่านี้ก็คือ ก็เคยได้ยินกันบ้างผมเชื่อว่าทุกคนคงได้ยินนะครับแต่บางคนก็จะไม่มีเลยผมก็จะเชื่อว่าอย่างเงี้ยคือที่ปรึกษาที่ดีที่ผมพยายามจะทำนะครับใส่วงเล็บไว้ว่าบางครั้งก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามฝึกไปนะครับอันนี้ที่เรื่องที่แชร์ข้อ2เนี่ยนะครับส่วนตัวเนี่ยผม ไม่รู้เป็นมนุษย์ systematic หรือเปล่าอาจจะเพราะเป็นคอมพิวเตอร์ก็จะคิดว่าการแนะนำเนี่ยผมจะมี3 phase เสมอคือ1หาข้อมูลก่อน2ก็แนะนำ3ตามผลผมจะทำอยู่3อย่างเนี้ยนะครับอันแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมใช้เวลากับมันมากที่สุดคือหาข้อมูลนะครับตรงนี้จะเจอปัญหาเยอะมากนะครับซึ่งเดี๋ยวจะค่อยๆแชร์คือ อันดับแรกคือแม้กระทั่งผมเป็นนักค้นมากเลยเนี่ย แล้วจริงๆถ้าอาจารย์หลายท่านรู้จักผมผมจะเป็นประเภทนักถามเหมือนกันผมถามทุกเรื่องอ่ะเจอใครผมก็ถามนะครับนั่นก็เลยทำให้รู้จักอาจารย์หลายๆท่านผมชอบถามทุกอย่างแล้วก็ค้นการค้นเนี่ยสิ่งที่ผมพบเดี๋ยวคงสรุปตอนหลังทีว่ามันค้นยาก นะครับหลายๆเรื่องเนี่ยข้อมูลตอบได้เลยว่ามีตามที่บอกครับแต่มันค้นยากจริงๆผมเองเนี่ยค้นจนบางครั้งบางอย่างผมก็เจอ แหล่งทอง ว่าผมมีคำตอบผมได้อยู่ที่ไหนซึ่งบางครั้งไม่อยู่ในคณะ อะไรอย่างเงี้ยตัวอย่างเช่นบางอันเนี่ยผมบอกเอ้ยถ้าเป็นเรื่องนี้นะผมจะบอกเด็กว่าไปดูหน้านี้ของครุศาสตร์ทำไว้ดีมากเลย นะครับหรืออันเนี้ยผมก็ใช้วิธีถามซึ่งผมก็ต้องจำว่าถ้าเรื่องนี้ถามใคร นะครับถ้าเรื่องนี้ถามคนเนี้ย ได้คำตอบแน่อะไรเงี้ยเชื่อถือได้ นะครับแล้วก็ซึ่งมันก็ได้จากการบางทีก็ต้องมาแลกเปลี่ยนหรือออกมาข้างนอกนะครับส่วนที่2คือแนะนำเนี่ยผมลองหลายวิธีมากมีทั้ง สไตล์เลียนแบบจากคนอื่นอาจารย์ผู้ใหญ่จนเพื่อนๆหรืออะไรต่ออะไรนะครับแล้วก็ถามเด็กอันนึงคือที่ผมจะเน้นในส่วนตัวผมที่คิดว่า work คือเรื่องสื่อ นะครับหลายท่านอาจจะไม่ชอบแล้วแต่ว่าของผมที่ work ที่สุดคือสื่อคืออย่างโดยเฉพาะอย่างเด็กภาคคอมหรืออาจจะเด็กสมัยใหม่เนี่ยจะติด Facebook เขา ไม่ค่อย ชอบพูดกับผมตรงๆแม้ขนาดว่าผมก็ช่างพูดขนาดนี้คืออย่างทุกวันนี้ถ้าเกิดเป็นที่ปรึกษาชั้นปีที่คณะแบ่งให้อะผมจะสร้างห้องเล็กๆไว้อันนึงแล้วก็มีทุกคนอยู่ในนี้ นะครับผมก็จะแก้ปัญหาตรงนี้เขากลับสบายใจที่จะคุยหรือแชร์สิ่งที่เขาลงทะเบียนหรือความทุกข์เรื่องการลงทะเบียนของเขาแล้วผมก็สามารถให้คำปรึกษาโดยไม่ต้องดูเวลาพร้อมกันเช่นผมก็ลากอันนี้ไปแปะอ่านซะ อย่างเงี้ยหรือบางทีล่าสุดขอไปเกรดซิเขาก็ถ่ายรูปมือถือแล้วส่งผ่านทางนี้มา คือมันหาไม่เจอครับมันเป็นความทุกข์ของเขาอย่างหนึ่งที่มาเคาะหน้าห้องอาจารย์แล้วหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บางครั้งเขาอยากจะคุยกับอาจารย์ตอน5 ทุ่ม เพราะว่าเขาเพิ่งนึกเรื่องตัวเองเรื่องนี้ตอน5 ทุ่ม ซึ่งอาจารย์เรียกเขามาตอนกลางวันเขาไม่